รายงานการเจ็บป่วยนะครับของช่างดำนะครับวันนี้ วันนี้ก็สามารถนะครับ เข้าห้องน้ำด้วยตนเองได้ กินข้าวเองได้ นะ แล้วก็ก็เจ็บแผลนิดๆ เจ็บแผลตรงนี้นิดๆนะครับแผลตรงนี้ แผลที่ขานะครับ ก็ ประมาณหกวันนะครับถ้าไม่มีโรคแทรกซ้อนนะครับ หกวัน
ที่บ้านต้องนั่งรถเข็น
ครับตอนนี้ก็ช่างดำนะครับคุณหมอก็อนุญาตให้ออกจากโรงพยาบาลนะครับตอนเช้า นับเวลานะครับมานอนที่นอนรักษา ไข้ก็จะว่ายี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด หนึ่ง สอง สามนะครับหกวันนะครับหกวัน ก็จะได้ไปพักฟื้นอยู่ที่บ้านนะครับ
กินนะเห็ดอะไรที่มันออกมันไม่แบบเนาะเห็ดที่เป็นดอกขาวๆสีแดงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อยังไม่เห็น
อืม ออกไปเห็ดละโงก
อืมไปแล้วนะ นับวันแกก็นับวัน ที่ที่ห้ายาคืนสุดท้ายอยู่เนี่ย
ที่หกโมงเขาว่าน่าจะดู
ถ้าเกิดไม่ถึงถ้ายาไม่ถึงวันที่หกเนาะถ้ายาหมดก่อนถ้าเขาให้ก็ได้กลับแล้วแต่ส่วนใหญ่มันมันติดตรงที่ยาเขาเขา
อืมเพราะว่าแผนเราก็ต้องดูผสม
รอรับยานะครับตอนนี้
สายยางก็ไม่มี
ตอนนี้ก็คุณหมอก็อนุญาตนะครับให้ออกจากโรงพยาบาลได้แล้วนะครับไปพักฟื้น
ใส่ยางก็ได้
อยู่ที่บ้านนะครับ ตอนนี้ก็รอ รับยานะครับรับคำแนะนำ รอรับคำแนะนำจาก พยาบาลนะครับก่อนกลับบ้านนะครับ
สีฟ้าเห็ดสีฟ้าเป็นแก้วแก้ว อืม มัน
วันนี้ก็เป็นวันที่สามนะครับ
สีแดง
มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แรมสิบสองค่ำ เดือนหกปี มะโรงนะครับวันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับ วันคล้ายวันประสูติของสมเด็จพระ นะครับราชินีนะครับ
ถ้าวิ่งแพงของอะไรก็แพงหมดทุกอย่าง
แต่แมคโครมันจะมีอีกรุ่นหนึ่งที่บุ๋มเคยซื้อมาให้อุ้มตัวนั้นก็ดีเหมือนกัน
นะครับก็รับยาแล้วก็กลับไปพักฟื้น
กลับบ้าน
อยู่ที่บ้านนะครับสามแยกก้นบุญ
ป้าก็จะไม่ชวนให้เพราะว่าเราเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ย แต่แกนั่งชักโครกแกได้แกก็จะ ทำเองของแก
หลังจากรับยาแล้วก็ ก็จะเดินทางนะครับ
ทางของแกเอง
เดินทางกลับ
ไปบ้านก็ต้อง แบบนั้นแหละให้ตาเข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำแบบแบบ
ตัวนี้ก็สามารถ นะครับช่วยตัวเองได้นะครับเข้าห้องน้ำกินข้าว เดินนะครับต้องใช้ไม้ค้ำยันนะครับที่มองเห็นนะครับไม้ค้ำยัน
อยากกลับบ้าน
ใช่
พี่อุ้มกลับแล้วก็
ตัวนี้ก็ นะครับเดินทางกลับบ้านนะครับ ลงลิฟต์นะครับลงลิฟต์ เอาลงเลย ตัวนี้ก็ให้เดินกายภาพบำบัดนะครับออกไปหารถ ตัวนี้ก็กายภาพบำบัดไปด้วยนะครับเดินจาก ตึกกระดูกนะครับมาก็ประมาณ ร้อยเมตรนะครับเดินไปหารถนะครับ ซึ่งรถจอดอยู่นู้นนะครับ ตัวนี้ก็เดินมานะครับหารถนะครับ ก็ประมาณ ประมาณร้อยเมตรนะครับร้อยเมตร ตอนนี้ก็ มาถึงรถแล้วนะครับ ก็เดินทางมาถึงรถแล้วครับ จากนี้ไปบ้าน สามแยกก้นบุญก็ประมาณ สะสี่ สามสิบ สี่สิบกิโลนะครับสี่สิบกิโล ตัวนี้ก็ออกจากโรงพยาบาลนะครับสามารถช่วยตัวเองได้คือ เข้าห้องน้ำกินข้าว แต่ไม่ยังไม่แข็งแรงเท่าที่ควร การเดินก็ใช้ นะครับสามขาอยู่นะครับสามขาพยุง พยุงตัวเองนะครับตัวนี้ก็ นะครับขึ้นรถ เรียบร้อยนะครับพร้อมที่จะนะครับเดินทางกลับ เวลานี้นะครับ นี่นะครับ นะครับตอนนี้ก็ กำลัง เดินทางกลับนะครับ ก็ออกจากโรงพยาบาลโรงพยาบาลนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนเช้า ขณะนี้ก็ นะครับกำลังเดินทางกลับ สามแยกก้นบุญหรือสามแยกเตางอยนะครับจากนี้ไปประมาณสี่สิบกิโลนะครับ ผ่านอำเภอเตางอย ก็ไปพักฟื้นอยู่ที่บ้านนะครับ ก่อนนะครับ ร่างกายแข็งแรงเพราะว่า วันที่สิบเจ็ดนะครับหมอก็นัดมา ดูอีกนะครับมาดู นะครับในวันที่สิบเจ็ด นะครับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามช่องหมวดฟื้นเดอร์ด้วยนะครับก็จะลงฝากผลิตภัณฑ์นะครับเครื่องหมาย ที พี สกินไม่ว่าจะเป็น ที พี Coffee ที พี โกโก้ซีบัคทอนพัดเบต้าคูแคน เจลอาบน้ำนะครับเจลล้างหน้าครีมลงผิวหน้า ที พี ซี พี สกินเซรั่มครีมกันแดด สบู่ฮันนี่โชปนะครับสามารถสั่งซื้อสั่งหาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก ศูนย์ เก้า แปด ห้า หก ห้า ห้า สอง หก หก ศูนย์ หก สาม สอง สี่ สอง ห้า หก สี่ สี่และศูนย์ เก้า สอง สาม เก้า สอง สี่ สี่ ห้า แปด ในนามช่องหมวดฟื้นเดอร์นะครับ